อุบลลมแห้งครับมื้อนี้ครับ ผมกะควักเสือกสายพานเบอร์สองมิลนะครับนี่ครับ นี่ครับ ม้วนหนึ่งนะครับตกกับประมาณม้วนหนึ่งกิโลนะครับเอามาเลียนเรา อ่าธนูการล้านนะครับขนาดสองเมตรตัวนี้นะครับ ตัวนี้ย้ำนะครับเป็นสายดันนะครับสายแข็งนะครับ สนูที่ใส่นะครับกะขั้นสองเมตรนะครับ ใบเบสนะครับใบสิบแปดมิลนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่วาวมันขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะสำหรับผู้ใดจะสั่งเสือกสายพานเบอร์สองมิลนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับผมส่งทุกวันครับ ก่อนอื่นที่ผมจะลองนะครับผมเนี่ย ว่าวตัวนี้ผมก็ใช้หางข้างละ หกม้วนนะครับเป็นเทปยิบซ้ำนะครับผมแล้วก็บวกกับเชือกสายพานเบอร์สองมิลนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นปีกแข็งนะครับ ดันถามว่า หนึ่งจุดห้า มิลเอาอยู่ไหมครับมันก็เอาอยู่อยู่ครับผมแต่แต่มันตึงมือเราเกินไปนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นปีกแข็งย้ำนะครับสำหรับตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับผมทำมาเกินนะครับผมทำมาเกินว่าจะลองเสร็จปุ๊บแล้วก็จะแบ่งให้พี่น้องชาวว่าวไปเล่นกันนะครับผมแบบไม่ต้องมารอคิว นะครับประมาณนี้ท่านผู้ชม ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครเห็นเบิร์ดโตได้ฮะ เห็นชัดปะ
อืม
เห็นเบิร์ดโตปะ
เห็นยัง
ครับถ้าเริ่มกันแล้วพี่น้องชาวว่าวเรา ถ้าเริ่มกันแล้วจะมารับชมว่าวตัวนี้เลยนะครับ ก็ธนูก้านลานนะครับ นี่ครับเชือกสายพานเบอร์สองมิลนะครับ ก็ คิดให้นะ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ร่มบนกะ เต็มซิปให้สักเจ็ดนะครับร่มยังบนนิ่งแห้งนะครับว่าวกะ สายหาลมนิดๆนะครับถือลมแห้งก็จะนิ่งเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตัวนี้ครับ ถือลมแห้งนี่คือนิ่งเลยนะครับนิ่งปักเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็คืออาการคือสายหาลมนะครับลมบนยังบ่ค่อยเสถียรนะครับ ครับแต่ลมรางแห้งนะครับท่านผู้ชมนี่ ครับตัวนี้ก็คือวาวพอใหญ่นะครับวาวใหญ่ลี่นะครับนี่ครับ ที่แล่นทุกๆปีนะครับตัวนี้อายุน่าจะประมาณสามปีแล้วครับวาวตัวนี้ ปล่อยอยู่ประมาณร้อยเมตรครับปล่อยต่ำๆนะครับ ส่วนยูรุมผุนกะเป็นวาวพี่ๆน้องๆนะครับ ตัวนั้นน่าจะเป็นวาวผีเพชรนะครับ พี่เพชรออตอนะครับผม ลงมาลุมนะครับผุนน่าจะเป็นวาวเสียเบิ่มโชคอุทัยนะครับ วาวบ้านท่านนายกจังหวัดตำบลจระแม่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับ สายหาลมนิดๆนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับถ้าลมบ่บ่ดีนะครับถ้าลมบ่นี่ก็จะ สายๆเนี่ยนะครับสายดันครับสายดันเรารู้กันครับผม ดีครับถ้าลมแห้งก็มาโหลดนะครับ <laughs> ครับไม่ต้องย่านฮักครับผม นี่ครับ ตอนนี้ลมเบาๆนะครับนี่ผมดึง กดหลายๆครับ นี่ผมดึง ผมดึงกลับมาเลยนะครับนี่ นี่ลมบ่แห้งครับท่านผู้ชม นี่ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันมื้ออื่นเช้าครับสวัสดีครับ